ทุกคนขอกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับสำหรับอ่าให้ทุกคนให้ผมเนี่ยสอนโหลด อ่าเจ้า Jump Assemble นะครับไม่รู้อ่านถูกเปล่านะครับผมหรือว่าเจ้าเกมนี้เลยนะครับเกมที่เอาเพื่อ ตัวละครของอนิเมะนะครับหรือว่าจะเป็นนารุโตะดราก้อนบอลอ่าบีท หรืออ่า รวมรวมทั้งหมดนะครับรวมทั้งหมดของอนิเมะที่อยู่ใน Jump นะครับ Jump Force นะครับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะผมหาข้อมูลได้แค่นี้จริงๆนะทุกคนก็โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดกันนะครับเกี่ยวกับเจ้าโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาที่ Play Store นะครับแล้วก็ไปค้นหาเจ้าพี่หมีตัวนี้นะครับผม แล้วก็ค้นหาเสร็จปุ๊บโหลดเสร็จนะครับผมสมัครอีเมลอีเมลจริงทั้งหมดนะครับผม แล้วก็พอสมัครเสร็จอย่าเพิ่งมุดนะครับให้ทุกคนกดออกมาก่อนแล้วก็ ไปที่แอป Play Store เหมือนเดิมนะครับแล้วไปที่ข้อมูลแอปนะครับแล้วก็ไปที่ จัดเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ล้างข้อมูลนะครับล้างไปเลยนะครับผม แล้วก็อ่าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าเด้อแล้วก็มาที่ อ่าบัญชีนะครับบัญชี Google บัญชี Play Store เนี่ยเราล้างออกให้หมดนะครับอย่าให้มีบัญชีเหลือเลยนะครับผมเนี่ยอย่างบัญชีอันเนี้ยผมจะล้างออกให้หมดเลยนะครับ พอล้างออกหมดแล้วใช่ไหม แล้วก็ให้ทุกคนมาที่ แอปพี่หมีตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการมุด vpn ไปได้เลยนะครับมุดไปอ่าผมจะไปฟิลิปปินส์อ่ะ กด connect อ่ะกดไปเลยนะครับกดตกลงโอเค โอเคครับถ้าเกิดถ้าเกิดมันมุดเสร็จเนี่ยมันจะเป็นอย่างสีเขียวอย่างเมื่อกี้นะอันนี้ผมก็มุดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับถ้ามันมุดเสร็จนะทุกคนเห็นไหม เออเมื่อกี้ผมตกใจเลยทำไมผมมุดไม่ได้อันนี้ก็คือมันมุดเสร็จแล้วนะเห็นไหม เห็นปะทุกคนมุดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวลิงก์นะครับลิงก์ที่ผมอ่าลิงก์โหลดเกมเนี่ยมันคือลิงก์นี้เว้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปก็แล้วกัน ก็ให้ทุกคนไปโหลดได้นะครับผม โอเคเออลืมบอกไปว่าอ่าก่อนโหลดก่อนเข้า Play Store เนี่ย อ่าเรา ไปสมัครอีเมลใหม่นะครับอีเมลที่เรายังไม่เคยเปิดบัญชี Play Store หรืออ่า บัญชีอะไรเลยนะคือเป็นอีเมลแบบเปล่าๆจริงๆนะครับให้ทุกคนเนี่ย เข้าไปใช้อีเมลนั้นนะครับในการดาวน์โหลดและการอ่าเป็นการสมัครก็ได้นะครับผมแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คุณที่จะถนัดเลยนะครับไปละไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ